อันนี้กล่องละเท่าไหร่เนี่ย
กล่องละสี่ร้อย
อ่ะเป็นไงบ้างมึงไปซื้อออกมาแล้ว
เออ
อ่ะงั้นเปิดเปิดไอ้เหี้ยนี้ก่อนก็ได้
อ่าเปิดนี้ก่อน เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
นี่น้องเขารอเพื่อนเขาอยู่นะครับผม
ตะลุยแดนเถื่อน
อ่าวันนี้มึงนัดกูมาทำอะไรครับคุณไป
กูไม่ได้นัดจริงๆกูจะมาเสียตังค์สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่จอมโหดตะลุยแดนเถื่อนวันนี้เราอยู่ที่สะพานเหล็ก
อ่าวันนี้คุณจะมาเสียเสียตังค์ให้กับอะไรครับ
วันนี้เหรอวันนี้จะมา Arttoy แล้วเรารู้จักไหม Arttoy
เอาเอาทอยมาเผื่อ
เอาเอาเป้าหมายหลักก่อน
เป้าหมายหลักคือ Arttoy
อ้าวแล้วดิจิมอนมึงอะ
ดิจิมอนเป็นเป้าหมายรองวันนี้
มึงมีหลายเป้าหมายเลยเหรอเนี่ยวันนี้
ใช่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 
ตอนแรกกูคิดว่ามึงแบบจะมาซื้อแค่อย่างเดียวอันนี้คือมึงมาหลายอย่างด้วย
ใช่ใช่วันนี้กูมาหลายอย่าง
อ่ะ Arttoy คืออะไร
Arttoy มันเป็นเหมือนพวกศิลปินเขาออกแบบมาในคอนคอนเซปต์ออกแบบมาทีละหลายตัวมันจะเป็นกล่องสุ่ม อ่ะทีนี้มัน
เอาเป็นกล่องสุ่มด้วยอ่ะที่มึงจะมาซื้อนี่เป็นกล่องสุ่มคือไม่ต้องสุ่มว่าจะได้ตัวอะไรอ๋อ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ ทีนี้ความสนุกอยู่ตรงนี้ว่ากูจะสุ่มได้ตัวที่กูอยากได้หรือเปล่าถ้า
อ่ะแล้วมึงอยากได้ตัวอะไรอ่ะ
มันจะมีในเซตหนึ่งอ่ะมันจะมีแบบว่าเป็นเป็นธีมที่กูซื้อนะของกูซื้อแบบมันเป็นของแรมทอยอ่ะมันเป็นแบบมันเป็นกิ้งก่าที่มันจะเป็นแบบเดี๋ยวเป็นหุ่นยนต์บ้างเป็นนักบินอวกาศบ้างเป็นกราฟฟิตี้บ้างซึ่งเซตที่กูจะมาซื้อวันนี้คือกราฟฟิตี้แล้วเออแล้วมันจะมีหลายแบบเดี๋ยวกูขึ้นภาพให้ดู
อ๋อ เออแต่ตอนนี้ภาพมันขึ้นอยู่ตอนนี้ภาพมันขึ้นมันขึ้นอยู่
เออภาพภาพมันขึ้นอยู่เดี๋ยวกูขึ้นให้ดูแต่เนี้ยเดี๋ยวกูไปเสียตังค์ก่อนแต่แต่ที่น่าจะสนุกคือกูอ่ะจะได้ตัวที่กูอยากได้หรือเปล่าเพราะกูไม่มีทางรู้เลยว่ากูจะได้ตัวนั้นหรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดมึงไม่ได้ตัวที่มึงอยากได้มึงมีงบไว้ไหมหรือว่ามึงจะเอาแค่ตัวนั้นเลย
กู ใช่กูมีงบไว้คือทั้งเซตอะแม่งสามพันแต่กูอะอยากให้งบ
เชียร์สามพัน
ให้งบไม่เกินไม่เกินพันกว่าเพราะกูจะได้เอาตังค์ไปซื้อดิจิมอน
อ๋อเอาเงินไปซื้อดิจิมอนต่อ
ใช่ใช่งั้นเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวกูไปซื้อก่อน
อ่ะไม่ไปไปเลยไปด้วยกันเลยไปไปด้วยกันเลยมา
<laughs> อ่ะเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวกูไปซื้อก่อนอ่ะ
อ่ะอันไหนคือเซตที่คุณมึงเล็งไว้ครับ
อันนี้เว้ยคืออันนี้
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ให้ให้กล้องดูหน่อยครับ อันนี้มันคืออะไรคุณคุณไปช่วยสาธยาย
มันคือของแรมทอยมันเป็นแบบ Arttoy อย่างเงี้ยอันนี้มันเป็นธีมแบบ
อ่ามึงให้กล้องดูสิไอสัตว์ให้กูดูทำเหี้ยอะไรล่ะ
เออ มันคือมันคือธีมแบบนักกราฟฟิตี้อ่ะมันจะเป็นสเปรย์อย่างเงี้ย ซึ่งตัวที่กูอยากได้น่าจะเป็นตัวนี้
อ่าอันนี้อันนี้คือกราฟฟิตี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ งั้นเดี๋ยวไปซื้อก่อนเอาสองตัวก่อนนะ
เอากล่องนี้เลยไหมกล่องนี้กูหยิบให้เลยนะ
อ่าได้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 เดี๋ยวกูเลือกอีกกล่องหนึ่ง
เออ
นี่เห็นไหมมันมันจะมีแบบอวกาศมีแบบชาวล็อกมีแบบฮิปฮอป
เอ้า อันนี้นี่ก็กล่องกล่องที่มึง
ไม่มันคนละเซต
อยากได้ อ๋อคนละเซตกัน
เออ
มึงไม่ได้อยากได้อวกาศ
ใช่กูได้ไปแล้ว
อ่ะอันนี้ไม่ใช่กราฟฟิตี้เหรออันนี้อันนี้อะไร
อันนี้เป็นชาวล็อก
ชาวล็อกชาวล็อก
เออชาวล็อกอ่ะเดี๋ยวกูอีกกล่องหนึ่งกล่องนี้แล้วกันกู
เชียสองอันนี้กล่องละเท่าไหร่เนี่ย
กล่องละสี่ร้อย
เชีย
เดี๋ยวกูมาแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเปิดเลย
อ่ะเป็นไงบ้างมึงไปซื้อออกมาแล้ว
เออ
อันนี้คือกล่องที่กูเลือกใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้คือกล่องที่มึงเลือกอันนี้คือกล่องที่กูเลือก
อ่า เดี๋ยวมา
นี่มึงเห็นไหมที่ที่เราให้กล้องดูไปเมื่อกี้มันจะมีหลายตัวนะ
โอเคโอเค
เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้มีแปดลาย
อ๋ออ๋อนี่คือคนละอันกันเลยคนละอันกันด้วย
ใช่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 ถ้าซื้อครบแปดมันจะได้ทุกตัวไง อ่ะ
แล้วอยากได้ตัวไหนล่ะ
อยากได้
อ่าบอกเขาก่อนอยากได้ตัวไหน
นี่ตัวนี้ตัวเลขห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าไม่ก็ศูนย์หนึ่ง เรื่องศูนย์หนึ่งคือตัวนี้นี่นี่ มันจะใส่หน้ากากกันแก๊สเออตัวใส่หน้ากากกันแก๊สเนี่ยอยากได้
อ่าแล้วศูนย์ห้านี่คือตัวตัวอะไรศูนย์ห้าก็เป็นกราฟฟิตี้เหมือนกันเหรอ
ก็ ใช่ใช่
อ๋อ
มันคือเซ็ตกราฟฟิตี้เว้ยแต่มันแค่ดีไซน์ไม่เหมือนกัน
เราเราให้เขาดูของของอ c เซสซอรี่ในกล่องกันหน่อย
เออ accessory ก่อน นี่มีฐานให้ ฐาน
อ่านี่ basic มีฐานอยู่แล้ว
อ่ะแล้วนี่การ์ดอันนี้มันจะบอกเลยว่าเราจะได้ตัวอะไร
เอ้างั้นก็เก็บไว้ก่อนดิปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
อ่าได้ปิดไปก่อนปิดไปก่อน
อ่านเปิดเปิดไอ้เหี้ยนี้ก่อนก็ได้
อ่าเปิดนี้ก่อน อุ้ยไอ้เหี้ยรู้แล้วว่าตัวอะไร
อะไร
แม่งแอปโปเลยสัตว์
อุ้ยแอฟโฟมาเลยไอ้สัตว์ไอ้ปุ้ยนี่
ได้ปุ้ยครับ นี่
ว้าวเอ้ยมันก็นุ่มๆนะ
นี่นี่นะ
อ่านี่อันนี้คือตัวไหนครับ
อันนี้คือน่าจะตัวตัวนี้ตัวศูนย์แปด
อ๋อตัวศูนย์แปด
รับได้ไหมคือไม่ได้อยากได้ตัวนี้ แต่ไม่เป็นไรก็ก็มันเป็นกล่องสุ่มอ่ะก็ต้องเข้าใจนี่แล้วมันจะมีนี่อุปกรณ์เสริม
อ๋ออันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือ
ถังแก๊สนี่
ถังแก๊สเอาไว้ติดไว้ข้างหลัง
อ๋อบินได้บินได้
เออไม่ใช่เป็นเหมือนกระป๋องคาฟิตี้อ่ะอันนี้
อ๋อไม่ได้ไว้บินเหรอครับ
ไม่ได้ไว้บินอันนี้ก็ headband เอาไว้ใส่อย่างนี้
ไอ้ใส่กูนึกว่า wristband นี่เหี้ย
ใช่ใช่
ใส่เป็น wristband ได้ไหม
ใส่ได้ นี่ก็จะใส่อย่างนี้ตอนนี้มันก็จะคืออย่างนี้
เท่เท่เท่นะ
เออ
ถอดหน้ากากได้ป่าวะ
ถอดไม่ได้
เดี๋ยวกูถอดให้
ไอ้สัสมาต่อไป
อ่ามาถึงอันนี้อันนี้กูเลือกนะ
อ่าอันนี้กูมึงเลือก
อันนี้กูเลือกให้มึง
คือคือต้องเข้าใจก่อนว่าเราจะไม่ได้ตัวนี้แล้วเพราะว่าเรามันมีทั้งหมดแปดแบบในในกล่องในกล่องใหญ่กล่องหนึ่งใช่ป่ะ
อ๋อแล้วที่เราไปเลือกมาเมื่อกี้มันคืออยู่ในกล่องใหญ่กล่องหนึ่ง
ใช่ใช่คือเราจะไม่ได้ตัวนี้แล้วเราจะได้ตัวที่เหลือ
ตัวนี้ถูกตัดไปแล้ว เชีย เอาละครับหนึ่งในเจ็ดนะครับผม อ่านี่มาแกะเลยอันนี้แกะเลย
อ่ะ เดี๋ยวทำรูปทรงก่อน อุ๊ยหัวกลมๆ
วิ มีโอกาสไหมครับ
แต่แต่แต่หัวมันไม่ใช่อย่างนี้แต่หัวมันไม่ใช่อย่างนี้
เขาก็บอกอยู่ว่าไม่ไม่มีทางได้ตัวเดิม เปิดมาเป็นตัวเดิมนี่ฮาเลยนะไอ้เหี้ย
กูว่า กูว่าน่าจะตัวนี้
ศูนย์เจ็ดแล้วครับผม
เออเดี๋ยวกูลองเปิดดู ศูนย์เจ็ด
ผมว่าศูนย์ห้านะ
จริงด้วย ไอ้เหี้ยแอปโปสองตัวเลยสัตว์
มันศูนย์เจ็ดตรงไหนวะไอ้เหี้ยศูนย์เจ็ดมันใส่หมวกแก๊ปไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูได้
หมวกกลมสองตัว
กูได้ตัวตัวตัวนี้สองตัวเลยสัตว์เดี๋ยวกูมา
อันนี้คือตัวเดียวกันเหรอครับ
ไปไหน
ไปซื้อ
เดี๋ยวบอกไม่ไม่เอาแล้ว
ไอ้เหี้ย สถานการณ์มันจะเกิดอะไรขึ้นครับคุณทัน
อ่านี่นี่ดูนะมันมันได้มันได้ เอฟ โฟร์ ตัวหนึ่งใช่ป่ะ เอฟ โฟร์ เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเลขไหน แล้วมันจะมีศูนย์จะมีศูนย์สี่กับศูนย์แปดใช่ป่ะแล้วดูทรงแล้วไอ้ไปมันน่าจะได้อยากได้ตัวที่มันเห็นหน้าแต่เดี๋ยวแม่งเปิดมาไม่ได้ไม่ศูนย์เจ็ดก็ศูนย์สามคอยดู ได้ตัวใส่หมวกแล้วไม่เห็นหน้า
ผมว่าคุณไปเขามีปัญหาอะไรกับคนหัวกลมๆหรือเปล่า เขาดูไม่ชอบนะเขาไม่ชอบไอ้ปุ้ยหรือเปล่า
เออหรือว่าหรือว่าเขาไม่ชอบไอ้ปุ้ยไม่ชอบคนผมฟูหรือเปล่า
อันนี้มันขยับอะไรได้บ้างไหมครับเนี่ยคุณทันรู้เรื่องไหมครับ
ขยับเท้าครับ
ไม่ใช่ผมขยับเปาะลงมาทีไม่ใช่นะ
ขยับเท้าได้ได้แค่เท้ากับแขนมั้งลายลายนี้ผมไม่ได้เล่นแต่ส่วนใหญ่ Arttoy จะขยับไม่ได้มันจะเป็นของตั้งโชว์
อันนี้มันมีความพิเศษนะครับผมมันบินได้
แบบมันบินลงหรือบินขึ้นครับ
บินบินลงครับผม
อ๋อ
บินในแนวดิ่งก็เรียกแนวดิ่งบินแนวอ่ะเดี๋ยวเรารอคุณไปเขาไปเสียตังค์อีกรอบนึงครับผม เอาละครับผมคุณไปกลับมาแล้วครับตอนนี้ปนึงปนึง
ฮะ
เราได้ตัวไหนมาแล้วบ้าง
เราได้สองตัว
ศูนย์สี่กับศูนย์แปด
ตัวนี้ ตัวนี้ศูนย์ศูนย์แปด
มึงมึงอยากได้หนึ่งมึงอยากได้หนึ่งสองแล้วก็สี่ห้าถูกปะ
เออ
กูว่ามึงน่าจะได้เลขหก
อันนี้เอาเอาตอนนี้เป็นกำลังใจ
กับกับกับอีกเลขหนึ่งที่แม่งเป็นหมวกอ่ะ
เป็นกำลังใจให้พี่เขาหน่อย
มึงเก็บดีๆ
ไประวังตกนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีมีความหวัง
วิ มีลุ้นนะครับ
มีหมวก
ไม่หมวกกูกู
มึงดูก่อนไหมว่ามันมีสิทธิ์จะเป็นตัวไหนไหมเรามาเล่าออก
ไม่ไม่มันจะไม่ได้สองตัวนี้แล้ว
นี่น้องเขารอเพื่อนเขาอยู่นะครับผม
ได้ปะได้ปะ
เย
ได้
้
ได้ตัวนี้
เท่ตัวนี้เท่
นี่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 ชอบชอบชอบตัวนี้
อ่าอันนี้คือตัวที่อยากได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อันนี้คือตัวที่อยากได้
ตัวไหนวะ ศูนย์สองเหรอ
มันคือ ใช่มันคือศูนย์สอง
เอามึงมั่วเนี่ยมึงอยากได้ศูนย์หนึ่งกับศูนย์ห้าไม่ใช่เหรอ
กล่องกล่องเพื่อนบอกอีกกล่อง
อีกกล่อง
มีเงินเท่าไหร่
งบเหลืออีกสองพันบาท
ชื่อกูตกจังวะ
สองพันอีกกล่อง
ไม่มึงได้ตัวที่อยากได้แล้วนี่
นี่มันนี่มันพันสองแล้วนะมึงบวกเข้าไปแปดร้อยมึงได้มึงรวมบินได้กดของฟรีแล้ว
เออ
เคี้ยแม่งขี้ยุจังวะไอ้สัส ดิจิมอนมึงอะ
ตัวแล้วนะยืนอีกตัวนึง
เอาจริงๆอ่ะมึงน่าจะเหมาเหมาเหมาบล็อกไปเลย
ไม่แต่กูไม่อยากเหมาบล็อกไง
ครับผมนี่เจอคนแตกเพิ่มขึ้นแล้วครับพอไหม
ดิจิมอนเท่าไหร่
พันสี่พันพันหกประมาณนั้น
พันสี่ อ่ะไม่พอแล้วทางนั้นก็ต้องหยุดตรงนี้
ใช่ต้องอยู่ตรงนี้
เอ้ยมันไปไหนวะ คุณจะไปทำอะไร คุณจะไปทำอะไรครับ
เราจะไปซื้อที่เหลือ
เฮียคนทำงานก็เงี้ยแหละ
ที่ต้นค่อยเดือนหน้าก็ได้
ตอนนี้คุณได้มาสามตัวแล้วใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าในกล่องเนี่ยมันมีทั้งหมดแปดตัวอีกสองตัวเป็นห้าตัว แต่ว่าก็ยังมีโอกาสได้ตัวที่คนชอบอยู่เยอะเหมือนกันนะห้าในแปด
กูกำลังสปินเพราะกูซื้อมาสองพันแล้วอันนี้เป็นโปรฮาโลวีนไง
ตอนแรกตั้งงบไปเท่าไหร่นะ
สามพัน
อ๋อ
ฮาโลวีนผีหลอกแต่เฮียนี่โดนเพื่อนหลอกสัตว์
โอเคโอเค
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเชื่อหน้าเหมือนไอ้อ้อมเลย
หมายเลขสี่ค่ะ
น่ารัก
น้องเด็กผู้หญิงของสีม่วง
หน้าเหมือนไอ้อ้อมเลยเหรอ
เลือกสุ่มได้เลยนะ
มันเหมือนจริงไหมเว้ย
เรื่องละกล่องนึงกล่องไหนก็ได้
อ๋อต้องไปสุ่มในกล่องอีกทีหนึ่งเหรอ
อุ้ยน้องหมดแล้ว น่าจะประมาณเดือนหน้า
ใช่
โอ้
เลยค่ะ
สุ่มในสุ่มสุ่มไปเรื่อย
ขอบคุณนะคะเรียบร้อยแล้ว
ไม่แกะก็ได้นะให้
ขอบคุณครับ
ๆขอบคุณครับ
ตะกี้คือเขามีโปรว่าซื้อสองพันแล้วได้ฟรีตัวนึงเนี่ยแล้วกูว่าสุ่ม
เออแบบ แล้ววิธีเขา
เท่าที่ถ่ายไปอ่ะเออนั่นแหละกูสุ่มได้ตัวนี้มา
อ่า
ซึ่งกูน่าจะไม่เก็บกูน่าจะให้ออม
เฮ้ยแต่อันนี้หน้าก็เหมือนแฟนคุณอยู่เหมือนกันนะครับคุณไป
ก็ใช่
ให้ให้กล้องดูหน้าเหมือนไหมเดี๋ยวอินเสิร์ต
ตัวกำแพง
เออมาเรามาถึงจุดสุดยอดดีกว่า
มาเดี๋ยวนะตอนนี้เหลือตัวไหนบ้าง
ตอนนี้เหรอสี่แปดสองไม่ได้ละหนึ่งสามห้าหกเจ็ด
หนึ่งสามห้าหกเจ็ด
คือเราจะได้ในเนี้ย
ห้าตัวเลยเหรอวะเฮีย
สองตัวใช่ใช่
อ๋อมันมีแปดตัวแล้วเราได้มาสามแล้วเหลือหนึ่งสามห้าหกเจ็ดที่มึงอยากได้คือหนึ่งกับห้าใช่ไหม
มา ใช่
ถือว่ามีโอกาสลุ้นอยู่พอสมควรแล้วผมสองในห้า
เฮ้ยแต่อันนี้เขาแกะ
เวลาเวลาเวลามาสะพานเหล็กนะครับสิ่งสำคัญที่คุณเอามาด้วยไม่ใช่เงินไม่ใช่ใจแต่เป็นภูมิคุ้มกันคุณจำคำนี้ไว้ให้ดีเพราะคุณมีเพื่อนเหี้ยคุณจะเสียตังค์เยอะแบบนี้
ตัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง
เฮ้ยเหมือนจะได้ว่ะ เฮ้ยได้ว่ะ
เชียดเออหนึ่งหนึ่ง
นี่ นี่ตัวนี้
นี่ตัวเดิมหรือเปล่า
ไม่ไม่ตัวนี้ตัวนี้
เฮีย
อ๋อมาเป็นคู่กันมาเป็นคู่กัน
อ๋อนี่คืออะไรนี่คือศูนย์ห้าเหรอ
ใช่ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งน่าเป็นศูนย์หนึ่ง
อ๋อศูนย์หนึ่งอ๋อถ้าคุณได้ได้ตัวที่อยากได้แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่คือจบแล้ว
อันนี้ก็อันนี้ก็เอาไปทิ้งไม่ต้องใช้ต่อแล้ว
งั้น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 ตัวนี้ก็ให้พวกเราหรือว่าแจกคน
เออ
ไม่ไม่
ดู
แต่คุณ
เปิดแจกคนดูเหรอ
เชียร์นี่ Predator
ไม่
แต่ตัวนี้เหมือน Predator เลย
เฮ้ยฉันเออโอเค
เฮ้ยเป็นยางด้วยเหรอ
ใช่เป็นยางเป็นยาง
เชี่ยเจ๋งว่ะ
เป็นยาง
เทเทเทกูว่าแล้วไอ้ไปต้องชอบลายนี้
ใช่กูชอบลายนี้ชอบลายนี้มาก
จริงๆมึงน่าจะเหมายกกล่องไปเลย แต่มันเหลือตัวเดียวนะเออถ้ายกกล่องไปมึงก็ครบแล้วอะ <laughs> มันจบเลยอะ
เฮียนี่
ไม่หมายถึงในในร้านแล้วก็เหลือตัวเดียว
อุ้ย
ไอ้นี่ยังไง
เชีย
เฮียนี่คือหมายเลขหนึ่ง
ใช่หมายเลขน่าจะหมายเลข น่าจะศูนย์ห้า
เอาไอสัตว์สุดท้ายก็อ๋อหมอหนึ่งอยู่นี่แล้วนี่ศูนย์ห้า
ใช่ใช่ใช่
เฮียเริ่มงงแล้วไอสัตว์เริ่มเยอะ
หมดแล้ว
อันนี้ของไอตัวที่ของใครบ้างเนี่ยเดี๋ยวลืม
ไอ้เฮียเอ้ยแต่ละตัว
ไอ้แต่มันดูแบบว่าเป็นข้าวโพดนะอันนี้เป็นกรุ๊ปนี่กรุ๊ปนี้กรุ๊ปนี้อันนี้อยู่ตรงกลาง
เออเรารู้ว่าไอ้ไอ้ข้างไอ้ไอ้เหี้ยข้างหลังเนี่ยไอ้เหี้ยข้างหลังนี่คือมันจะรวมกันเป็นหุ่นยนต์ได้ถ้าครบแปดตัว
เชี่ยจริงวะเนี่ย
จริงจริง
แล้วตอนนี้มีอยู่ห้าแล้ว มีอยู่ห้าแล้วนะเว้ยไป
มันขาดอีกสามเลยนะเว้ยมึงจะได้หุ่นยนต์
พูดมาอย่างนี้แล้วอ่ะไม่ซื้อได้ไง
แล้วมึงไม่มึงมึงจะไม่ให้มันเป็นหุ่นยนต์จริงๆเหรอวะ
ไม่ไม่
นี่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 
จะถ่ายอินเสิร์ต
สิ่งที่ไปไม่ได้บอก
เออมันถอดได้
เชียถอดหมวกได้ด้วย
ใช่
มึงก็รู้นี่
อ่ะในมือมึงคือที่อะไรครับไปคุณไป
อันนี้คือของบันไดดิจิมอน ดิจิมอนค่อยเดือนหน้าก็ได้ สรุปกูว่าเสียเกินงบจริงๆตั้งไว้สามพันเกินมาหกร้อยก็ยังพอได้อยู่
อ๋อ วันนี้ก็คือสามพันหกใช่ไหมวันนี้
ใช่ใช่แต่ไม่ได้มีกูเสียคนเดียวนะ
อันนี้มีใครเสียบ้างดีกว่า
นู่น อันนั้นอันนั้นขอไอเลไอเลเสียเท่าไหร่
อันนี้ของตากล้องนะครับผม
ขอไอเลพันห้าไอเฟิร์สเสียเท่าไหร่ ก็เสียกันประมาณนั้นแต่สรุปคือกูเสียเยอะสุด
ไปแต่ต้องบอกก่อนว่านี่เป็นเงินที่ได้จากการ
ทำงานใช่ทำงาน
ทำงาน อย่างหนักหน่วงด้วยตัวเองนะครับผมไม่ได้ไปขโมยใครมาของพ่อของแม่
ใช่อย่างหนัก ไม่ได้ขโมยใครมาแต่อย่างใด
อะไรไอ้เหี้ยนี่มันพิเศษไงมึงอยากได้
คือถ้าถ้าดูนี่นี่นี่ดูนี่
อืม เอาตัวถุงมาแล้วถุงมา
อ่าเนี่ยถ้าคือดูในการ์ตูนใช่ป่ะมันจะไม่ได้เป็นตัวอย่างนี้เลยคืออย่างเงี้ยคือมันแบบดีดีไซน์ให้มันแบบสวยขึ้นนี่เห็นป่ะ
เฮียอันนี้คืออะไรนี่จู่เหรอจู่
ค่ะ ไม่เขาเรียกว่าที่ปิดไข่
อ๋อไม่ใช่ อ๋อขอโทษโทษโทษ
เนี่ยมันคือตัว Amplify ก็คือตัวที่มันแบบปรับมาแล้วแล้วต่อไปคือจะเอาไปทำสีแต่เดือนหน้าคงไม่ออกมาแล้วเจ็บปวดนะครับ
อันนี้ได้เป็นตัวสุดท้ายละเนาะ
ใช่ตัวสุดท้ายของเดือนนี้แล้ว
เอาคนนี้โอเคโอเคครับผม
ไม่ของของเดือนนี้แล้วเดือนหน้า
แล้วเดือนหน้ามันก็
เดือนหน้าไม่ออกมาแล้ว
อ๋อเดือนหน้าไม่ออกมาแล้วแต่เดือนถัดไปก็ไม่แน่
แต่ถ้าออก แต่เดือนถัดไปก็ไม่แน่อาจจะเจอกันอีกก็วันนี้ก็เสียตังค์คือความสุขนะครับแต่ว่าถ้าเสียเยอะไปก็ไม่สุขเหมือนกัน ก็ระวังกันนะครับ ขอบคุณครับ